สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของนพภูผา เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับผม เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่กำลังรับชมรายการของนพภูผานะครับเว้านัวหัวม่วนเป็นเรื่องแน่บ่เป็นเรื่องแน่ ส่วนมากก็สิเป็นเรื่องนะพี่น้องวันนี้มีเรื่องสิมาเว้าให้ฟัง หลังจากที่ไปเบิ่งแพลตฟอร์มต่างๆเพจแอปฟ้าแหน่เพจของป้านางแหน่นะครับ เรื่องหยังบ่ติ เกี่ยวกับเรื่อง เอฟ ซี พี่น้อง อันนี้น่าจะซีเรียสแหน่จักหน่อย เกี่ยวกับเรื่อง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอืมป้านางเพิ่นบอกให้ฟังอ่าต้องขออนุญาตก่อนว่าผมบ่มีวิดีโอมาให้เบิ่งเด้อครับเด้ออืมผมสิเว้าด้นสดๆเลย จากที่ลงข่าวมานะครับ เอฟ ซี หลาน้อยส่งจดหมายมาไหมส่งจดหมายไปถึงบ้านอีหลาน้อยบ้านเลขที่ถูกต้องสู่ชื่อผู้ส่งชื่อผู้รับถูกต้องหมดเลยซุอย่างเลยส่งไปเฮ็ดหยังวะติส่งไปขอยืมเงินส่งไปขอยืมเงินของน้องอุ๋งอิ๋งว่าเจ้าของเป็น เอฟ ซี ตัวยงคือกันว่าซั่นว่าเจ้าของเป็น เอฟ ซี ตัวยงคือกันพอดีมีปัญหาเรื่องเอ่อเรื่องเงินเรื่องทองแก้ไขหาทางออกบ่ได้พะนะก็เลยส่งจดหมายมาส่งจดหมายมาหาน้องมาหาแม่น้องสิให้ช่วยเหลือว่าซั่นเพราะว่าบ่มีทางออกข่าวมันก็เลยดังไปทั่วประเทศนะครับเนาะ พี่น้องว่าสมควรบ่พี่น้องว่าสมควรบ่ครับ จริงๆแล้วนะการที่สิเป็น เอฟ ซี นะครับถ้าเฮ็ดแบบนี้มันบ่สมควรมันบ่สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับมันบ่สมควรที่สิไปยืมเงินน้องงวดที่แล้วก็คนหนึ่งไปหาถึงบ้านไปขอยืมเงินมันบ่แม่นแนวเลยบ่แม่นครับบ่แม่นแบบนี้บ่แม่นแล้ว การที่คุณเป็น เอฟ ซี น่ะ เขาบ่ได้ขอร้องให้คุณไปเป็น เอฟ ซี เด้ครับเขาบ่ได้เอ่อเจาะจงว่าคุณสิต้องฮักเขาอืมคุณสิต้องคอยติดตามเขาตลอดบ่แม่นเด้บ่แม่นคุณต้องฮักด้วยใจของคุณเองแหมอืมอันนี้พอเดือดร้อนมาก็แล่นมาหาน้องแล่นมาหาน้องมันมันบ่แม่นแล้วครับถ้าสิบคนยี่สิบคนสิบ่ตายบ่แม่นบ่คุณเป็น เอฟ ซี จังผมเนี่ยผมก็เป็น เอฟ ซี คือกันบ่แม่นว่าผมบ่เป็นเด้ผมก็เป็น เอฟ ซี คือกันเด้เป็น เอฟ ซี น้องคือกันเด้อืมแต่น้องบ่ฮู้จักเฮาดอกอืมเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดข่าวน้องตลอดเวลาจังซี่แหมไอ้ส่วนฮู้จักบ่ฮู้จักน่ะบ่บ่แม่นประเด็นเลยนะครับอืมเฮาเฮาฮักด้วยใจอยู่แล้วบ่มีปัญหานะครับแต่เฮาบ่บ่ต้องการสิไปทำลายหรือไปเฮ็ดแบบนั้นดอกมันบ่ดีเนาะมันบ่ดีคุณไปสร้างธุรกรรมด้านการเงินขึ้นมาจังซี้อืมเวลาคุณได้มาคุณใช้ผู้เดียวคุณจัดการในครอบครัวคุณเวลาคุณเดือดร้อนขึ้นมาคุณสิให้อีหลาน้อยไปช่วยเหลือมันบ่แม่นมันบ่ถูกต้องแบบนั้นอีอีหลาน้อยเฮ็ดงานมาแทบเป็นแทบตายซั่วสิได้แต่ละบาทนั่งนบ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 เป็นพันๆครั้งนะครับแต่ละสนามแต่ละสนามบ่เห็นใจน้องบ่น้องมีอยู่มีกินมันก็จริงอยู่แต่ว่าเขาก็ต้องเอาเก็บไว้สร้างเนื้อสร้างตัวบ่เห็นบ่หลังบ้านกำลังสร้างโคมโคมโคมอยู่นั่นน่ะเออเจ้าตาบ่มึนบ่โอ้ยตายตายตายมันบ่ดีดอกครับแบบเนี้ยไปสร้างกิจการสร้างผลงานเจ้าของติดลบมาเงินมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็สิมาอ้างตัวว่าเป็น เอฟ ซี ตัวยงมาใช้สิทธิ์อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์บ่ <laughs> บ่บ่คือดอกเจ้าเฮ็ดอิหยังเจ้าต้องคิดเนี่ยมันระดับประเทศนะผมสิบอกให้นะเออมันสื่อสารถึงกันหมดบ่ได้ส่งจดหมายพอที่เขาสิบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเด้ปิดกันบ่ได้ดอกคนหลังบ้านน้องน่ะมีแต่ระดับบิ๊กๆนะเป็นหยังคือว่าบิ๊กๆเขาดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่างบ้านน้องอยู่นั่นน่ะมีหยังเขาเปิดเผยหมดแล้วบ่ต้องห่วงดอกถ้าสิ่งบ่ดีน่ะเจ้าอย่าไปเฮ็ดแบบนั้นนะมันมันบ่แม่นแนวการที่สิเป็น เอฟ ซี ที่ดีน่ะอย่าเฮ็ดให้อีหล่าเดือดร้อนอย่าเฮ็ดให้อีหล่ากังวลใจเจ้าสังเกตเบิ่งบ่ลูกนั่งกินข้าวนะมื้อนี้มื้อวานน่ะนั่งกินข้าวน่ะถึงสิมีกุ้ง ย่างกุ้งอีหยังหมู่นี้ก็สร้างเถาะนะเจ้าเบิ่งหน้าลูกแหน่เจ้าแนมเบิ่งแหน่เออ อืม บ่แม่นว่าเจ้าสิไปยืมเงินอย่างเดียวเจ้าแนมเบิ่งแหน่ว่าความรู้สึกเขาเขาคิดอีหยังอยู่เออ เขาให้เจ้าบ่ได้ดอกนะครับอืม ถึงสิให้ได้มันก็บ่สมควรที่สิไปเฮ็ดแบบนั้น คนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งก็ต้องไปอีกจังซี่แหม แล้วคุณสิเฮ็ดพวงมาลัยมาหาหยัง เฮ็ดพวงมาลัยมาเฮ็ดหยัง เออ อันนี้ผมบ่ได้เหมารวมนะครับเด้อผมผมบ่ได้เหมารวมนะ ผมเปรียบเทียบเฉยๆว่าเออถ้า ให้น้องแล้วก็บ่แม่นว่าสิมาขอยืมเทื่อหลังบ่แม่นแนว นะครับเนาะ ฝากให้คิดครับ เรื่องแบบนี้อย่าเลยอย่าเฮ็ดเลยมันบ่ดี มันบ่ดีกับตัวเจ้าของเองนะครับ อืม บ่รู้แหละว่าเป็นผู้ใดถ้าว่าเป็น เอฟ ซี ตัวยง คนอื่นเขาก็อ้างตัวเป็น เอฟ ซี ตัวยงคือกันหมด ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับอืม บ่ดีบ่ดี คิด คิดใหม่คิดใหม่ซะ อืมมันยังบ่สายดอก การที่คุณสิติดหนี้ติดสินอีหยังก็สร้างน่ะคุณจะต้องแก้ปัญหาเอง นะครับ ผมเนี่ย สี่ห้าแสนน่ะผมยังบ่ปากเลยเนี่ยเออ ผมยังเช่าบ้านอยู่ เป็นสิบปี ติดหนี้อีก สามสี่ แสนกว่าบาท นะครับ ผมยังบ่ขอร้องผู้ใดให้มาซอยเลย นี่ผมสร้างเองผมก็ต้องเฮ็ดหาเองผมก็ต้องเคลียร์เอง บ่แม่นสิให้ผู้อื่นมาซอยมาเออถ้าถือหวยถือลอตเตอรี่นะว่าไปอย่างนึง นะครับเออ ฝากไว้ให้คิดครับเรื่องอันจดหมายหน่อยนะครับ บ่สมควรอย่าหาทำเลยมันบ่ดีมันบ่ดีต่อสุขภาพ จิตใจของทั้งสองฝ่ายนะครับเนาะ เอฟ ซี ทั่วโลกพี่น้อง เอฟ ซี น้องนะทั่วโลก ทั่วทุกๆมีทุกจังหวัดในประเทศไทยนะผมบ่เชื่อว่าสิบ่มี นะครับ อีกต่างประเทศอีกต่างหาก หลายแห่ง นี่แหละ ถ้าเฮาเป็นผู้ให้นะเฮาเป็นผู้ให้เฮาก็ต้อง โดยให้ด้วยความยินดี ให้ด้วยความ มีมีความผูกพันที่มีเมตตา บาดท่านี้บ่แม่นว่าให้ไปแล้วก็ พอเห็นเขามีเงินหลายๆน่ะก็สิไปยืมแม่นอยู่บ่โกงบ่อิหยังน่ะ งวดที่แล้วก็เออว่าสิเอา เอ ที เอ็ม หมดตัวไว้ มันบ่แม่นมันบ่แม่นโดยวาจาแบบนั้นมันบ่แม่นโดยการกระทำแบบนั้น น้องเขาบ่ต้องการแบบนั้นบ่อยากให้มีปัญหา นะครับเนาะ สุผู้สุคนนั่นแหละ เอาถ้าจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่ง อันไหนที่มันควรบ่ควรก็ คิดเอานะครับเนาะ เฮาก็ซอยเว้าซอยหยังก็ เตือนกันไป อย่าเครียดเด้อล่ะ ถ้าผู้ใดมาอ่านพ้อผู้ใดมาเบิ่งพ้ออย่าเครียดให้ผมเด้อล่ะ ครับผม เช้านี้เนาะเดี๋ยวออกกะพอดี กำลังสิออกกะแล้ว หกโมงสามสิบก็สิได้กลับบ้าน อืม ฝากพ่อพ่อแม่แม่ กดเป็นแรงเชียร์แรงใจเป็น Subscribe กดติดตามได้ด้วยนะครับผม ผมนพภูผา ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงาน ต่อไปครับผมสวัสดีครับ